หลายท่านครับที่ อยากจะสอบ ในตำแหน่งปลัดหรือว่านักบริหารงานของท้องถิ่นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าต้องเริ่มต้นในการอ่านหนังสือ เริ่มต้นในการเตรียมตัวสอบอย่างไร ซึ่งในวันนี้ พี่วุฒิและเพื่อนนำเอาขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ ที่ใช้ในการทดสอบภาคความรู้เฉพาะตำแหน่งในตำแหน่งปลัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ ว่า ในการเตรียมตัวสอบในตำแหน่งปลัดเนี่ยท่านจะต้อง เตรียมตัวสอบ ด้วย การดูขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ ที่ใช้ในการประเมิน ความรู้เฉพาะตำแหน่ง อย่างไร ก่อนที่จะเข้าไปดูในเนื้อหาในวันนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็ กดแชร์เพื่อบอกต่อได้นะครับ ในเรื่องของ ขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการออกข้อสอบในตำแหน่งปลัดนะครับ เริ่มต้นเรื่องที่หนึ่งที่ท่านจะต้อง ทำความเข้าใจคือเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญครับ ในเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญท่านต้องไปทำความเข้าใจทั้งหมดเลยครับ ทั้ง สิบหก หมวด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตรา แล้วก็หนึ่งบทเฉพาะกาล อันนี้จะต้องไปทำความเข้าใจให้ครบ ทั้ง สิบหก หมวด ทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตรา นี่คือเรื่องที่หนึ่งครับ แล้วก็ในเรื่องนี้นะครับ มีแก้ไขเพิ่มเติมด้วย ก็ต้องไปดู กฎหมายรัฐธรรมนูญที่มีมีแก้ไขเพิ่มเติมด้วยนะครับ ซึ่งท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะไปเจอเพื่อนๆ ที่จะสอบในตำแหน่งปลัด ของท้องถิ่นด้วยกันนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับ สแกน คิว อาร์ Code ที่ขวามือ แล้วก็กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในในกลุ่มไลน์นี้ ซึ่งเป็นช่องทางที่ พี่วุฒิเพื่อนใช้เป็นพื้นที่ในการ แจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบในในกลุ่มไลน์นี้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ได้ ซึ่งเป็นไปได้ครับที่การประกาศรับสมัคร กระบวนการขั้นตอนต่างๆ อาจจะมาเหมือนกับการสอบแข่งขันก็ได้ พอถึงเวลาก็ประกาศปึ้งออกมาเลย ท่านที่เตรียมตัวทันก็ทัน ท่านที่เตรียมตัวไม่ทันก็ต้องสปีดตัวเองให้ให้เร็วขึ้น อ่านหนังสือให้มากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเรา มีเป้าหมายอยู่แล้วว่าเราอยากจะสอบในตำแหน่งปลัดเนี่ย เราก็ อ่านหนังสือให้เสมอต้นเสมอปลายนะครับ ถึงเวลาเมื่อมีประกาศรับสมัครออกมา ถ้าหากว่าเป็นเหมือนกับการสอบแข่งขันเนี่ย ก็ จะได้พร้อม ทุกช่วงเวลาที่มีมีการประกาศประกาศเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะสอบเมื่อนั้นนะครับ ในเรื่องที่สองครับ เรื่องที่ต้องทำความเข้าใจคือเรื่องของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินคือการบริหารราชการแผ่นดินไทยของเรานี่แหละ การแบ่งราชการแผ่นดินออกเป็นส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น ส่วนกลางใช้หลักคิดทฤษฎีอะไร ส่วนภูมิภาคใช้หลักคิดทฤษฎีอะไรส่วนท้องถิ่นใช้หลักคิดทฤษฎีอะไรเนี่ยก็ เรียนรู้ในในพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ในเรื่องที่สามครับในเรื่องของการรักษาความสะอาดและก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ คำนิยาม ในพระราชบัญญัติในการรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง คำนิยามของคำว่าที่สาธารณะคำนิยามของคำว่าสถานสาธารณะนี่ในเรื่องของ กฎกติกาต่างๆนะครับเรื่องของการไป อาบน้ำในที่สาธารณะหรือไปล้างรถในที่สาธารณะหรือไปขายสินค้า บน ที่สาธารณะนี่ก็จะมีข้อกฎหมายที่ กำหนดเอาไว้ว่าจะต้อง ถูกปรับถูกลงโทษอย่างไรหรือร้านค้าที่มี ที่นั่ง ตั้งแต่กี่ที่นั่งขึ้นไปที่ต้องมีส้วมที่ต้องมี ที่เป็นเป็น เป็นการ ต้องมีห้องน้ำสำหรับคนที่ไปนั่งทานอาหารแต่ก็มีเงื่อนไขอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นกฎหมายที่ บอกรายละเอียดเอาไว้ นะครับ ในข้อต่อมาครับ ในหัวข้อที่ สี่นะครับที่ออกข้อสอบในการเตรียมทดสอบปลัดเนี่ยคือกฎหมายเกี่ยวกับวิธี ปฏิบัติราชการทางการปกครองก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ต้องไปทำความเข้าใจ <coughs> มีแก้ไขเพิ่มเติมสามครั้งนะครับ จุดที่มักถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบก็มีจุด ที่เป็นเป็นจุด ไฮไลท์ของการออกข้อสอบว่าเอ๊ะใน เรื่องของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองเนี่ยเรื่องของ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยจุดไหนที่เป็นประเด็นที่น่าจะออกข้อสอบและก็เคยออกข้อสอบบ่อยครั้งอย่างเช่นการให้นักสืบเอกชนเข้ามามีส่วน ในการ เกี่ยวข้องกับกฎหมายฉบับนี้นะครับในการติดตามการยึดอายัดทรัพย์สินของคนที่อยู่ในบังคับทางปกครองเนี่ย ในรายละเอียดตัวนี้ก็จะบอกเอาไว้นะครับ <coughs> กฎหมายฉบับที่ห้าครับ ก็จะเป็นพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ฉบับที่หกพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ฉบับที่เจ็ด ก็จะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการกำหนดแผน <coughs> และขั้นตอนการกระจายอำนาจ ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ฉบับที่แปดนะครับ จะเป็นพระราชบัญญัติเกี่ยวกับ ระเบียบการบริหารงานบุคคลของท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ฉบับที่เก้าก็จะเป็น กฎหมายที่เกี่ยวกับ พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้นะครับต้องบอกว่า มีบางส่วนที่ที่เขายกเว้นไม่ต้องปฏิบัติตามแล้ว แล้วก็มีบางส่วนที่มีแนวทางอธิบายให้ให้เกิดความเข้าใจ ซึ่ง ตัวของพระราชบัญญัติเนี่ยจะถูกนำไปเขียนอธิบายไว้ให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นใน ใน ระเบียบ นะครับก็เป็นเป็น เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องไปทำความเข้าใจในระเบียบด้วย ในหัวข้อที่สิบนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินอุดหนุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปีสามเก้าและที่แก้ไขเพิ่มเติม ในข้อที่สิบเอ็ด จะเป็นระเบียบเกี่ยวกับวิธีงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในหัวข้อที่สิบสองก็จะเป็นระเบียบเกี่ยวกับการ ช่วยเหลือประชาชน ในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น เรื่องที่ ถ้าอาจถูกนำนำมาบังคับใช้นำมาใช้เนี่ย บ่อยครั้ง ก็เป็นเรื่องที่ที่จะต้อง มา ทำความเข้าใจว่า ขั้นตอนในการช่วยเหลือประชาชนตามฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เป็นอย่างไร นอกจากนี้ครับในเรื่องที่สิบสาม ในเรื่องของประกาศกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยเรื่องของการจัดการมูลฝอย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันนี้ปี หกแปด นะครับก็จะมี เรื่องของแผนการกำจัดขยะมูลฝอย นะก็เป็นเรื่องที่ท่านต้องไปทำความเข้าใจเป็นเรื่องที่ต้องไปเรียนรู้ แล้วก็หัวข้อที่สิบสี่ครับ อันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องใหม่อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเงิน นี่เป็นเรื่องของ ระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงินการฝากเงิน การเก็บรักษาเงินแล้วก็การตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็ความรู้ในลักษณะงานของตำแหน่งที่สมัครสอบ ความรู้ในลักษณะงานของตำแหน่งที่สมัครสอบท่านสมัครสอบในตำแหน่งปลัดก็ต้องไปดู ความรู้ในลักษณะงานของตำแหน่งปลัดนะครับ นี่ ดูจากตรงไหนก็ไปดูจากมาตรฐานกำหนดตำแหน่งของตำแหน่งปลัด ในรายละเอียดครับซึ่งในใน ในไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์นี้นะครับห้าร้อย เก้าสิบสี่หน้า พี่วุฒิส่งให้ท่านที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนแล้วนะครับนี่คือเป็นอ่านเป็นเป็นเอาไปอ่านเสริมนะ เอาไปอ่านเสริมนะครับ ในเรื่องที่หนึ่งครับในเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบปลัดนะครับ มาดูครับ ในเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยราชกิจจานุเบกษาประกาศเมื่อวันที่หกเมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบ พอประกาศแล้วเนี่ยก็ให้มีผลใช้บังคับเลย ซึ่งจะมีกฎหมายไม่กี่ฉบับครับที่ ประกาศแล้วให้มีผลในการใช้บังคับ หนึ่งในนั้นก็คือกฎหมายเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่แหละ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะครับถ้าข้อสอบไปถามว่า ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ หนึ่งครับ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเป็นฉบับที่ยี่สิบนะครับ สอง รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมดอยู่สิบหกหมวดครับ สาม รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมีอยู่สองร้อยเจ็ดสิบเก้ามาตรา รัฐธรรมนูญฉบับฉบับปัจจุบันนี้นะครับหมวดที่สิบสี่ที่เป็นการพูดถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ นะจำตัวเลขครับ มีสิบสี่ สิบหก ยี่สิบ สอง เจ็ด เก้า นี่ เป็นคีย์ในการทำความเข้าใจครับ และในรอบที่ผ่านมาคำถามถามว่าประเทศไทยมีลักษณะ อย่างไร เวลาไปทำข้อสอบต้องดูรายละเอียดให้ครบนะครับว่า ประเทศไทยเนี่ยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียว และมีสร้อยต่อท้ายครับ จะแบ่งแยกมิได้ เป็นไปได้ที่ข้อสอบจะถามว่า มาตราหนึ่งในกฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ว่าอย่างไร ถ้าถามว่ามาตราหนึ่งของกฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ว่าอย่างไร ท่านนึกถึงความเป็นไทยครับ ราชอาณาจักรไทย เป็นอันหนึ่งอันเดียวครับ แล้วก็จะแบ่งแยกไม่ได้ นี่คือมาตราหนึ่งบอกไว้ชัดเจนแบบนี้เลย ส่วนมาตราสองครับ มาตราสองของกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะเป็นมาตราที่บอกถึงระบอบการปกครองของประเทศไทย ถ้าข้อสอบถามว่า ประเทศไทยมีการปกครองในระบบอะไร นึกถึงมาตราสองครับ เรามีการปกครองในระบบประชาธิปไตย ไม่จบแค่นี้นะ ต้องดูสร้อยต่อท้ายครับ ประชาธิปไตยของประเทศไทยเนี่ยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ นี่คือนี่คือการปกครองของประเทศไทย ได้สองคำถามแล้วนะ ประการต่อมาครับ ข้อสอบไอถามอีกครับว่า อำนาจอธิปไตยเนี่ย เป็นของใคร ถ้าข้อสอบถามว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของใครคำตอบบอกเป็นของ ปวงชนชาวไทย ดูคำอธิบายต่อท้ายครับ พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้น ทาง รัฐสภา คณะรัฐมนตรีศาล ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ในมาตราสามนี้ข้อสอบก็อาจจะถามถึงว่า หนึ่งถามว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของใคร ถ้าข้อสอบถามว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของใคร ต้องตอบว่าเป็นของปวงชนชาวไทย ถ้าข้อสอบถามว่าพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุข ทรงใช้อำนาจนั้นผ่านองค์กรไหน ถ้าถามว่าพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นผ่านองค์กรไหนนี่ครับ องค์กรนี้ รัฐสภาครม.ศาลครับ แล้วข้อสอบก็ถามว่าแล้วรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลแล้วก็องค์กรอิสระแล้วก็หน่วยงานของรัฐเนี่ย ปฏิบัติหน้าที่ตามข้อใด คำว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นหรือหน่วยงานอื่น ของรัฐ ต้องนะคำว่าต้องเนี่ยคือต้องทำนะเงี้ย หน้าที่ตาม หนึ่ง รัฐธรรมนูญ สองกฎหมายสามหลักนิติธรรม ท่านอาจเจอสามตัวเรื่องนี้ในห้องสอบและอาจจะมีคำว่าถูกทุกข้อ เพื่ออะไร ทำไมรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐต้องปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายตามหลักนิติธรรม คำตอบนะครับเพื่อ ประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ และก็ความผาสุกของประชาชนโดยรวมครับ เป็นคีย์ที่ท่านต้องไปทำความเข้าใจครับว่า รัฐสภาก็ดี คณะรัฐมนตรีก็ดีศาลองค์กรอิสระหน่วยงานของรัฐเนี่ย จะต้องปฏิบัติ เป็นหน้าที่นะต้องปฏิบัติหน้าที่นะครับ ตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายตามหลักนิติธรรมหลักนิติธรรมก็คือความเป็นธรรมของกฎหมาย เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ และก็ความผาสุกของของประชาชนโดยรวม ประการต่อมาครับ มาตราสี่ครับ มาตราสี่พูดถึงศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ สิทธิ เสรีภาพความเสมอภาพ ของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครองครับ แล้วก็ปวงชนชาวไทยย่อมได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเสมอกัน มาตราห้าครับ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะครับ รัฐธรรมนูญเป็นมาตรการทางการเมือง รัฐธรรมนูญเป็นอย่างไรการเมืองเป็นอย่างนั้นครับ บทบัญญัติใดของกฎหมาย ของกฎหรือของข้อบังคับหรือการกระทำใด ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ บทบัญญัตินั้น หรือการกระทำนั้นเป็นอันใช้บังคับ ไม่ได้ครับ จุดนี้ครับเป็นจุดหนึ่งที่ข้อสอบ มักนำไปตั้งเป็นเป็นคำถามในห้องสอบครับ จุดที่ข้อสอบมักนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบเดี๋ยวถามว่า เมื่อไม่มีบทบัญญัติ แห่งรัฐธรรมนูญ บัญญัติเอาไว้ในกรณีใดเนี่ยให้ทำอย่างไร เมื่อไม่มีบทบัญญัติใดบัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ ถ้าข้อสอบถามว่าให้ทำอย่างไร มาดูตรงนี้ครับ เมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับแก่กรณีใด ให้กระทำการนั้นหรือวินิจฉัยกรณีนั้น ไปตามประเพณีการปกครองประเทศไทย การปกครองประเทศไทยคือปกครองแบบไหน ตามประเพณีการปกครองประเทศไทยต้อง ขยายความต่อท้ายครับว่าการปกครองประเทศไทย ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นี่ จุดนี้เคยถูกนำไป ตั้งเป็นคำถามในห้องสอบครับ ประการต่อมาครับ ในหมวดที่สอง จะเป็นเรื่องของพระมหากษัตริย์ครับ ในหมวดที่สองที่เป็นเรื่องของพระมหากษัตริย์จุดที่ข้อสอบมักนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบเนี่ย ก็คือ เรื่องของ องคมนตรีครับ ในเรื่องขององคมนตรีในเรื่องของคณะองคมนตรี ยังไง พี่อธิบายในภาพรวมแบบนี้ครับในเรื่องขององคมนตรี กระบวนการขั้นตอนในเรื่องขององคมนตรี หนึ่ง มีประธานองคมนตรี พระมหากษัตริย์ทรงเลือก แล้วก็แต่งตั้ง ประธานองคมนตรี ขึ้นมาหนึ่งคน เมื่อเลือกแล้วนะครับ ประธานรัฐสภา ก็จะเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ จากนั้นครับ ประธานองคมนตรีก็จะแต่งตั้ง องคมนตรีอีกไม่เกินสิบแปดคนในสิบแปดท่านนี้นะครับ ประธานองคมนตรีจะเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ จุดที่ ข้อสอบมักนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบเนี่ย ข้อสอบก็จะถามว่า คณะองคมนตรี มีทั้งหมดอยู่กี่ท่าน คำตอบนะครับก็คือสิบเก้าครับ สิบเก้าท่านครับเป็นคณะองคมนตรี และอีกจุดหนึ่งครับ ข้อสอบมักจะถามก็คือ ถามถึง หน้าที่ของ ของคณะองคมนตรี ว่า คณะองคมนตรีทำหน้าที่อะไร มาดูตรงนี้ครับ คณะองคมนตรี ดูตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ คณะองคมนตรีมีหน้าที่ ถวายความเห็นต่อพระมหากษัตริย์ ในพระกรณียกิจทั้งปวงที่พระมหากษัตริย์ทรงปรึกษา และมีหน้าที่อื่นตามที่บัญญัติเอาไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญ นี่เป็นหน้าที่ของคณะองคมนตรี อีกจุดหนึ่งครับในรัฐธรรมนูญที่ข้อสอบมักนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ ในหมวดที่สาม ในเรื่องของสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย ในเรื่องของสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยในรอบล่าสุดนะ ข้อสอบถามถึง เสรีภาพบริบูรณ์ ว่า เสรีภาพบริบูรณ์เนี่ย คืออะไร มาดูนี้ครับคำว่าเสรีภาพบริบูรณ์ นี่ครับ หลายคนเจอคำถามนี้ในห้องสอบ ไปต่อไม่ได้ครับ คำว่าเสรีภาพบริบูรณ์ก็คือเสรีภาพในการนับถือศาสนา ในมาตราสามสิบเอ็ด บอกว่าบุคคลย่อมมีเสรีภาพบริบูรณ์ในการนับถือศาสนา ย่อมมีเสรีภาพในการปฏิบัติหรือประกอบพิธีกรรมตามหลักศาสนาของตน แต่ต้องไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อหน้าที่ของปวงชนชาวไทย ไม่เป็นอันตรายต่อความปลอดภัยของรัฐ ไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน นี่คำว่าเสรีภาพบริบูรณ์ นอกจากนี้ครับใน ในหมวดที่หมวดที่สามเนี่ย มีหลายประเด็นครับ ที่น่าสนใจ แล้วก็นอกจากเรื่องของเสรีภาพบริบูรณ์เนี่ยนะครับถ้าเราย้อนกลับมาดูในหมวดที่สาม สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย นอกจากที่คุ้มครองเอาไว้เป็นการเฉพาะในรัฐธรรมนูญแล้วนะครับการใดไม่ได้ห้าม หรือ จำกัดเอาไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยหรือในกฎหมายอื่นเนี่ยบุคคลย่อมมีสิทธิและมีเสรีภาพ ที่จะทำการนั้นได้แล้วก็รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญตราบเท่าที่ การใช้สิทธิหรือเสรีภาพนั้นเนี่ยไม่กระทบกระเทือนหรือเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของของรัฐ หรือต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนแล้วก็ ไม่ละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของของคนอื่น สิทธิหรือเสรีภาพใดที่รัฐธรรมนูญให้เป็นไปตาม กฎหมายบัญญัติหรือให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์หรือตามวิธีการที่กฎหมายบัญญัติ แม้จะยังไม่มีการตราเป็นกฎหมายขึ้นใช้บังคับเนี่ยบุคคลก็ย่อม สามารถใช้สิทธิหรือเสรีภาพนั้นได้ตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ บุคคลที่ถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพ ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ สามารถที่จะยกเอาบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ เพื่อ ใช้สิทธิทางศาลหรือ ยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้ในศาลได้ แล้วก็บุคคลที่รับความเสียหายจากการถูกละเมิด หรือเสรีภาพ จากการกระทำความผิดอาญาของบุคคลอื่น ย่อมมีสิทธิ์ที่จะรับความเยียวยาหรือช่วยเหลือจากรัฐตามที่กฎหมายบัญญัติ มาตรา ยี่สิบหก การตรากฎหมายที่เป็นการจำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่บัญญัติเอาไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญ ในกรณีที่รัฐธรรมนูญไม่ได้ไม่ได้บัญญัติเอาไว้นะครับ กฎหมายดังกล่าวต้องไม่ขัดต่อหลักนิติธรรม ไม่เพิ่มภาระ หรือกำจัดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลเกินสมควรแก่เหตุ และก็จะไปกระทบต่อศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ไม่ได้ รวมทั้งต้องระบุเหตุผลความจำเป็นในการกำจัดสิทธิหรือเสรีภาพเอาไว้ด้วยนะครับ กฎหมายตรงนี้ครับ ต้องมีผลบังคับใช้เป็นการทั่วไปนะ แล้วก็ไม่มุ่งหวังที่จะบังคับแก่กรณีใดกรณีหนึ่ง หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เป็นลักษณะของการเฉพาะเจาะจง นอกจากนี้ครับ หญิงชาย เท่าเทียมกัน อย่างเราเห็นครับทุกวันนี้ก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความเท่าเทียมมากขึ้น นะครับ ซึ่งใน การเตรียมตัวสอบในตำแหน่ง ปลัดนะครับ ในรอบที่ผ่านมาที่นำเอาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับระเบียบข้อกฎหมายไปใช้ในการออกข้อสอบเนี่ยนะครับ จำเป็นครับที่ต้องทำความเข้าใจแบบละเอียดเลยนะ คนที่สอบได้ในระดับต้นๆเนี่ย หนึ่งคือมีความขยันเสมอต้นเสมอปลาย สอง ทำความเข้าใจในกฎหมายแบบละเอียดแบบนี้แบบที่อธิบายอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ ต้องบอกรักษาของความเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยเอาไว้ และท่านก็จะไม่พลาดในในการสอบในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งปลัด เจอเพื่อนๆที่จะสอบในตำแหน่งปลัดด้วยกัน สแกน คิว อาร์ Code กดเพื่อนๆเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อ และพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้ สวัสดีครับ